สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมของนินทาดาราทุกๆท่านค่ะ วันนี้มาดามจะมานินทาหวานใจไฮโซณัยนะคะ สาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์นั่นเองนะคะ สาวแต้วณฐพรเกิดวันที่ หก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะอายุ สามสิบสี่ ปีพอดีนะคะ อายุกำลังดีเลยนะคะ ถ้าได้เลิกแต่งงานในปีนี้เนี่ยดีเลยนะคะ มาดามคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าอายุ สามสี่ สามห้า ถ้ามีลูกเนี่ยนะคะกำลังดีเลยนะคะ สาวแต้วณฐพรเป็นนักแสดงนางแบบนักร้องนักธุรกิจและยูทูบเบอร์และละครที่มีผลงานและก็สร้างชื่อให้กับสาวแต้วณฐพรก็คือละครซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะคะ ตอนคุณชายรัชชานนท์นะสาวแต้วได้รับบทบาทเป็นเจ้าหญิงสร้อยฟ้านะคะ และอีกบทบาทหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับสาวแต้วณฐพรก็คือคำแก้วหรือว่าเจ้าแม่นาคีจากละครเรื่องนาคีนะคะ สาวแต้วณฐพรถือว่าเป็นนักแสดงที่ฝีมือดีมีคุณภาพ สามารถแสดงได้ทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นสาวห้าว สาวลุย สาวเรียบร้อยนะคะ สาวภาคเหนือภาคกลางหรือว่าอีสานนะสาวแต้วรับได้ทุกบทบาท เป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมนะคะ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องงานเลยนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องความรักนะคะ สาวแต้วณฐพรกำลังปลูกต้นรักอยู่กับไฮโซณัยนะคะ ประณัยพรประภาทายาทรุ่นที่สามของสยามกุลการนะคะ ใครๆก็รู้จักเลยนะคะ ตระกูลนี้นะคะ โดยปกติแล้วสาวแต้วณฐพรจะเป็นคนเปิดเผยนะคะ ไม่ว่าจะคบกับใครอยู่ก็ตามก็จะเปิดเผยสถานะตลอดนะคะ ปัจจุบันนี้คบกับไฮโซณัยประณัยพรประภานะคะ ใน ไอ จี ของสาวแต้วณฐพรก็จะมีโพสต์รูปคู่กับไฮโซณัยอยู่ประจำนะคะ เป็นคู่รักที่หวานชื่นมากๆนะคะ และนอกจากนี้ใน ไอ จี ของไฮโซณัยก็จะโพสต์รูปคู่อยู่บ่อยๆนะคะ ไปทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะที่ประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะ จะเห็นรูปคู่ของคู่นี้อยู่สม่ำเสมอนะคะ หวานชื่นนะคะทำให้ เอฟ ซี และแฟนๆจิกหมอนกันไปตามๆกันเลยนะคะ คู่นี้คบกันและเคมีตรงกันนะ เข้ากันมากมายนะ เพราะว่าใบหน้าอ่อนกว่าเยาว์ทั้งสองคนเลยนะคะ ใครจะเชื่อว่าสองคนนี้อายุ สามสิบ กว่าแล้วนะคะ รอลุ้นกันนะคะ ท่านผู้ชมของนินทาดาราว่าปีนี้จะมีข่าวดีของทั้งคู่ไหมนะคะ จะมีการขอแต่งงานอะไรกันหรือเปล่านะคะ รอลุ้นกันนะคะ มาดามคิดว่าไม่น่าจะนานเกินรอหรอกนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ เพราะว่าหวานมากๆเคมีเข้ากันเข้ากันนะ ไม่ทันแต่งงานปีนี้ก็ปีหน้าก็ได้นะคะ มาดามรอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อยู่นะคะ คบกันแล้วมีความสุขนะทำกิจกรรมร่วมกันนะ เป็นสิ่งดีๆที่ทำร่วมกันนะ เป็นช่วงเวลาชีวิตที่ดีที่สุดนะคะ อยู่เคียงข้างกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณรูปสวยๆจาก ไอ จี สาวแต้วณฐพรนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมของนินทาดาราทุกๆท่าน รักนะจุ๊บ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 รักนะทุกๆคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย